สำหรับ TOYOTA HILUX CHAMP คันนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่มีการตกแต่งใส่จินตนาการไปอย่างเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นแนว camping car นั่นเองนะครับ โดยตัวนี้ก็เป็น base มาจากตัวท็อปซึ่งเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซล ขนาด สองจุดสี่ ลิตร แล้วก็เป็นตัวเกียร์ออโต้เป็นตัวช่วงสั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวที่มีออปชันมาครบๆแล้วสำหรับเจ้า Hilux Champ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าการตกแต่งสไตล์แคมปิ้งของเขาเนี่ยจะเป็นอย่างไร เพราะว่ารถ โตโยต้าเนี่ยที่เขาออกมาเนี่ยเขาก็มีการ co กับบริษัทที่มีการรับตกแต่งรถแล้ว ซึ่งการตกแต่งแบบนี้ ถ้าเราชอบนะครับ เราก็สามารถที่จะไปคุยกับ dealer ตอนที่เราซื้อรถได้ว่าเราต้องการตกแต่งแบบนี้ แล้วก็ให้ติดต่อกับทาง บริษัทที่มีการตกแต่งอีกที โดยการ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ อันนี้เอามารวมเป็นการจัดไฟแนนซ์ได้ ถ้าข้อมูล ที่เท่าที่รับฟังมาเนี่ยจะจัดไฟแนนซ์รวมตัวค่ารถได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะครับ ส่วนออปชันต่างๆเนี่ยราคาไม่สามารถเคาะเคาะได้เป๊ะๆ เนื่องจากว่ารายละเอียดของตัวรถ หรือว่ารายละเอียดจุกจิกออปชันต่างๆ ที่คุณอยากได้เพิ่มหรืออยากจะลดมันลงมาเนี่ยต้องไปคุยกับ บริษัทที่รับทำอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าทางโตโยต้าก็รับที่จะมีการประสานงานมาให้ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับการที่เราจะซื้อรถมาสักคัน แล้วก็มีบริษัทที่รับตกแต่ง ตามจินตนาการที่เราต้องการ แล้วก็เป็นบริษัทที่ได้มาตรฐานทั้งคุณภาพ แล้วก็คุณภาพต่างๆเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถเอามารวมในการจัดไฟแนนซ์ได้ด้วย แต่ว่ารายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะว่า มันจะเป็นอย่างไรบ้าง เบื้องต้นนะณตอนนี้เรามาดูการตกแต่งก่อนหน้าตาเขาเป็นไงดูนี่ ด้านหน้านี่เขาใส่ไฟ คู่หน้ามาเลยสปอตไลท์ก็ดูดุๆนะกันชนนี่ แข็งแรงเลยนะครับดุดันแต่งเข้ากับตัวรถมากๆนะ นี่คันนี้เปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางมาละ ล้อใส่เลนโซ่มานะยางเป็นตัวขนาดไหนเนี่ย ยางหน้ากว้างขึ้นแล้วเป็นขนาด สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ล้อขนาดใหญ่ขึ้น อืมมีการตกแต่งเพิ่มขึ้นนี่มีเล่นลายสติกเกอร์ด้วย แอบดูข้างในก่อน ข้างในก็ยังไม่ได้มีอะไรตกแต่งเป็นพิเศษนะ อันนี้มีนี่แหลกหลังคามีมาเต็มๆเลย ข้างบนเนี่ยครับเป็นเต็นท์นะสำหรับกางนอน แล้วก็ตรงนี้เป็นสำหรับทำครัวทำกิจการต่างๆ ลองมาดูกันมีอะไรมั่งนี่นี่ มีอ่างซิงค์สำหรับชำระล้างนะครับ มีเตาแก๊สมาให้นะ อันนี้ของโคแมเลยใช้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็นี่มีชั้นวางจานหรือจะเป็นโต๊ะ อันนี้อเนกประสงค์ครับทำอะไรได้เยอะแยะ อันนี้เป็นของ Carryboy นะ camping set อ่า อันนี้เป็นตู้เย็นนะ เนี่ยกระบะเนี่ยครับมันเปิดข้างได้ เปิดได้สี่เออสามด้านเลย อันนี้คือความอเนกประสงค์แล้วการที่มันเป็นกระบะพื้นเรียบเนี่ย มันทำให้เราสามารถที่จะจัดวางสิ่งของต่างๆได้ง่าย นี่ มีถังน้ำมันสำรองมาให้ด้วยนะครับ นี่มันปิดได้นี่พอเราปิดไปปุ๊บทุกอย่างมันก็ยังอยู่ในรถหมดนะ มีล้ออะไหล่ด้วยนะล้ออะไหล่ก็อยู่ด้านท้าย แล้วก็ยังมีปิดแล้วก็ยังมีพื้นที่วางสัมภาระอีกตั้งเยอะนะครับ เต็นท์อยู่บนหลังคา ก็น่าจะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเดินทางชอบแคมปิ้ง ตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้เยอะแล้วรถพอมันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรถมีกำลังครับ สามารถที่จะบุกจะลุยอะไรไปได้ค่อนข้างจะเยอะทีเดียว นี่ด้านข้างก็มีฝาปิดเรียบร้อยเนี่ยครับ งานเขาค่อนข้างจะเรียบร้อยเลยอ่ะอยู่ในขนาดทั้งหมดก็อยู่ในพื้นที่ของขนาดกระบะนะครับ นี่มีตัวไฟนะครับ ระบบไฟมีปั๊มลมให้อืมมีไฟหลังคานี่มีช่อง ยู เอส บี มานะครับ ดี ซี มีไฟ output ให้ทุกอย่างครบ นี่แล้วอุปกรณ์ที่สามารถยัดเข้าไปในรถได้อีกก็ชุดแคมปิ้งนะ มีเก้าอี้สนาม มีโต๊ะนี่มีเครื่องคั่วกาแฟ สวรรค์ของคนที่ชอบเดินทางนะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจินตนาการนะครับสำหรับคนที่จะซื้อเจ้า Hilux Champ ไป แล้วก็เอาไปดัดแปลง เอาไปสร้างรถให้มันตอบโจทย์ความต้องการของเราได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก ถ้าใครเป็นสายแคมปิ้งเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าน่าจะตอบโจทย์ได้ดีในระดับหนึ่งนะ อุปกรณ์ต่างๆยังยัดอยู่ในรถได้ แล้วก็ด้วยโครงสร้างของรถที่มันมีความแข็งแรงครับ เต็นท์ไว้ข้างบน ก็ยังสามารถแบบนอนดูดาวกลางคืนได้ในป่านะ และนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจินตนาการครับที่สามารถตอบโจทย์และให้เป็นจริงได้สำหรับเจ้า Hilux Champ ครับ